ต้นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับคุณผู้ชมคงไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากนะฮะกองหลังขวัญใจแฟนบอลเชียงใหม่นะฮะแล้วก็อยู่ทีมมายาวนานกว่าใครแล้วนี่เป็นปีที่สามแล้วต้นทศพลชมชนนะครับผมน้อยคนที่จะรู้นะฮะว่าพื้นเพถิ่นกำเนิดของเจ้าต้นเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
อ่าผมก็เป็นคนโดยกำเนิดนะครับเป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับ
นั่นไงขอนแก่นด้วยอำเภออะไรเลย
อ่าผมอยู่อำเภอชนบทครับ
นี่ฮะและเกมสำคัญที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ต้องพาทีมที่อยู่มานานตั้งสามปีมาเจอกับทีมเป็นที่บ้านเกิดเมืองนอนความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก่อนอื่นก็ดีใจครับแล้วก็มันก็เป็นเกมศักดิ์ศรีนะครับมันก็เราก็ทำงานให้เชียงใหม่
อือฮึ อือฮึ
เอฟ ซี
อือฮึ
หน้าที่หลักของเราก็คือต้องทำงานให้สำหรับทีมทีมก่อน
อือฮึ อืม
บ้านเกิดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องแยกแยะให้ออกว่าบ้านเกิดกับการทำงานเราทำงานเพื่ออะไรและทำที่ไหน
อือฮึ อ่า
เป็นอันดับแรก
มืออาชีพอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับกับคนที่อยู่กับทีมมาสามปีนะก็ผ่านมาทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทีมมีปัญหาหรือว่าผลงานไม่ดีจนในปีนี้ฮะถือว่ามีโอกาสสูงที่จะเลื่อนชั้นต้องรู้สึกไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับปีนี้ก็ผมก็ดีใจครับแล้วก็ happy ด้วยเพราะว่าเรามาถูกทางแล้วแล้วก็เราทำงานหนักกันมา
อือฮึ อือฮึ
เพื่อเพื่อเป้าหมายที่เราตั้งไว้คือมันตอนนี้มันใกล้แล้วมันเหลืออีกแค่ก้าวเดียว
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เหลืออีกแมตช์เดียว
อือฮึ
ในสิ่งที่เราต้องทำเพื่อเพื่อความฝันแล้วก็เป็นประวัติของนักนักกีฬาทุกคนมันมันจะต้องต้องทำเพื่อเป้าหมายเดียวกัน
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับต้นพูดถูกนะฮะคำหนึ่งที่เขาพูดเมื่อกี้เขาบอกว่ามาไกลแล้วเพราะว่าคำหนึ่งที่เขามักจะใช้ใน Facebook บ่อยๆก็คือเขาคือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแต่มาวันนี้เนี่ยความฝันอย่างหนึ่งคือการพาทีมไปเล่นไทยลีกเนี่ยเรียกว่าเขามีโอกาสสูงมากที่ที่กำลังจะไปตรงจุดนั้นนะครับผมสำหรับเกมที่จะเกิดขึ้นครับต้นต้องถือว่าเป็นความกดดันอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าสู้กันมาทั้งฤดูกาลแล้วต้องมามามาเจอกันมาตัดสินกันเราต้องการแค่แต้มเดียวในขณะที่เขาเนี่ยต้องสามแต้มมองเกมที่เกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
สำหรับนะครับสำหรับผมนะครับการการที่เราคิดว่าเราเล่นแค่เสมอ
อือฮึ
แล้วเราก็ขึ้นชั้นผมว่ามันยากครับ
อือฮึ อือฮึ
แต่คือในใจของผมคือเรามาเพื่อที่จะชนะ
อืม
แล้วก็ต้องทำงานหนักเพื่อเป้าหมายที่ที่รอเราอยู่
อือฮึ
ถ้าเรามาเล่นเพื่อเสมอ
อืม
คือความกดดันมันจะกลายมาเป็นของเรา
อืม
อ่ามันจะกลายเป็นทำให้อะไรติดติดขัดแต่คือเรามาเพื่อชนะ
ครับ
เราไม่มียอมไม่มีไม่มีออมคือลุกก็คือลุกเต็มที่รับก็คือรับช่วยกันเต็มที่เราคือมีร้อยใส่ร้อยครับ
ครับไม่แน่เห็นคนนี้ขึ้นไปพังประตูก็ได้นะ <laughs> คิดว่าอะไรที่เป็นเคล็ดลับพาให้ทีมมาไกลจนถึงขนาดนี้จนมีลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนี้ได้
ผมว่าเป็นสปิริตทีมมากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคือเราสามารถคุยกันได้ว่ามีปัญหาอะไรบอกกันคุยกันคือ
ครับ อือฮึ
ช่วยกันแก้ไขปัญหา
อือฮึ
จนบางทีมีปัญหาในจุดที่มันเล็กๆเราช่วยกันแก้มันก็จะทำให้เราคือเกาะกลุ่มแล้วก็มีพลังที่แบบว่าทีมสปิริตที่แข็งแกร่งครับ
อือฮึ อื มคือทุกคนช่วยกัน
ใช่
เรามี senior เป็นรุ่นพี่อย่างพี่แป๊ะพี่นอน
ครับ
แล้วก็มีน้องๆที่พร้อมจะวิ่งสู้ฟัดอย่างอย่างเจ้าบุ๊กอย่างจ๊อบอะไรพวกนี้หรือแม้แต่วัยที่แบบว่ากำลัง
ใช่ครับ
peak ๆเลยคือวัยอย่างอย่างต้นทศพลก็ตามสิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำให้ทีมมาถึงจุดนี้ได้นะ
ใช่ครับ
และอีกวันคือเรากลายเป็นทีมที่ออกนอกบ้านแล้วแพ้ยากด้วยนะ
ครับผม
อ่ะ ทีนี้ เรื่องของขวัญกำลังใจที่จะเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลที่ต้องบอกว่าตามมาเชียร์กันเยอะมากเกมนี้รถบัสเจ็ดคันนะฮะแฟนบอลนี่ถ้าไม่รวมกับพวกพัดถิ่นที่มาจากกรุงเทพนี่โอ้โหเผลอๆอาจจะสี่ร้อยกว่าหรือห้าร้อยเลยนะ
ครับ
ความคาดหวังสูงขนาดนี้กดดันไหม
ก็ ผมสำหรับผมนะครับก็
อือฮึ
มันก็มีความกดดัน
อือฮึ
เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมชี้ชะตา
อือฮึ ครับ
คือ มีสองทีมที่ใหญ่
อือฮึ
แล้วต้องมาตัดแล้วต้องมาชิงดำกันคือ
อือฮึ
มันต้องมีทีมหนึ่งที่ดีใจแล้วก็ทีมหนึ่งต้องเสียใจมันมันก็เป็นความกดดันโดยโดยโดยตรงอยู่แล้ว
ไง อ่าครับผม สภาพทีมตอนนี้ครับต้นขวัญกำลังใจพี่ๆน้องๆในทีมเพื่อนๆเป็นไงบ้าง
เออผมว่าทีมเรา มีความพร้อม
อือฮึ
แล้วก็มีกระหายในชัยชนะ
อือฮึ
มาเล่นนอกบ้านแมตช์นี้คือไม่มีใครกลัว
อือฮึ
สู้สู้ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องสู้
อือฮึ ครับ
ครับเพื่อเพื่อชัยชนะ
โอเคฮะท้ายสุดนี้ฮะฝากหน่อยครับกับคนที่อยู่กับทีมมานานกว่าใครนะสามปีแล้วก็ต้องพาทีม เอฟ ซี เจอกับทีมบ้านเกิดซะด้วยอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรแฟนๆกับเกมที่จะเกิดขึ้นในอีกชั่วโมงนี้เชิญนะครับ
สำหรับผมนะครับก็ฝากไปถึงนะครับแฟนบอลเชียงใหม่นะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับก็ก่อนอื่นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ทั้งไปทั้งกลับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพลัดถิ่นหรือว่า แฟนคลับที่อยู่บริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่เราจะมีการแข่งขันในวันในวันพรุ่งนี้ ก็ ฝากให้เชียร์และให้กำลังใจ ไม่ว่าจะอยู่สนามหรือดูไลฟ์สดถ่ายทอดสดนะครับก็ขอให้ภาวนาส่งจิตอธิษฐานช่วยให้นักเตะและทีมงานให้ประสบความสำเร็จครับ